มีโอ บิดวูบหัวทิ่มทิ่มทิ่มเป็นที่อะไรมาไล่กันดู <laughs> คันนี้เอามาทำเกลียวเสาเสื้อใหม่ แล้วประกอบเข้าไปใหม่ทีนี้ อาการมันสตาร์ทติดง่ายบิดได้แต่บิด แล้วมันวูบอะ อาการเป็นยังไงเรามาดูกัน อันนี้ท่อระบาย <laughs> ประมาณนี้ <laughs> เดี๋ยวเรามาไล่เช็คขบวนดูก่อนว่า มันจะหายไม่หายแล้วมันจะหนาจะบางอย่างไรรอแป๊บ ดูคาบูกันก่อน นี่นมหนูเบอร์อะไร เบอร์ร้อยยี่สิบใส่ไม่เข้า ร้อยสิบยังไม่เข้าเลย ร้อยห้า <laughs> นมหนู เบอร์เก้าสิบนะครับใส่มาสำหรับรถ ลูกหกสิบห้า ให้ตายเถอะโรบิน <laughs> อืมนี่เบอร์ เก้าห้าใส่ไม่เข้าอ่ะเบอร์เก้าสิบพอดี แล้วมันจะบิดได้ไงเดี๋ยวเราลองมาไล่นมหนูกันดูก่อนว่า มันจะจบอยู่ที่เบอร์เท่าไหร่ ประมาณโดยประมาณ ตอนนี้ที่ติดรถมาเป็นเก้าสิบ อันนี้ที่จะเดี๋ยวจะลองใส่ดูเป็นเบอร์ หนึ่งร้อยสามสิบห้านะลองดูก่อนว่ามันจะดีขึ้นไหม ไปเป็นในทิศทางไหน ถ้า คาบูนะถ้าลดแล้วเพิ่มแล้วอาการเหมือนเดิมก็ต้องไปหากันที่จุดอื่นนะครับใส่ร้อยสามห้าดู หลังจากเปลี่ยนเบอร์นมหนูเป็นร้อยสามสิบห้า เรามาดูกันว่ามันจะดีกว่าเดิมไหมอ่า ถ้าคาบูนะถ้าเพิ่มแล้วไม่ดีลดแล้วก็ไม่ดีอาการเหมือนเดิม ไปหาระบบไฟได้เลย ผมเคยเจอบ่อยมากในสนามบางคนไล่ไล่คาบูไล่นมหนูอยู่ทั้งวันอะ ทั้งทั้งที่บางทีแม่เหล็กแพนเทอร์แตกอยู่นิดเดียวนี่เออฉะนั้นเพิ่มแล้วลดแล้วไม่หายไปหาตรงอื่นเลยอ่าอันนี้เราก็ดูก่อน อ่าติดง่ายนะ โอเค <laughs> สรุปว่าอันนี้ใช้ร้อยสามสิบห้ามันก็ดีอย่างหนึ่งอันนี้ไม่ได้ขึ้นวัดแรงมงแรงม้าแต่มันสะดวกตรงที่ว่าเนี่ยรถมีอาการวูบรถมีอาการสะดุด เราก็ไม่ต้องไป ลองบนถนนเยอะ ทีนี้เราก็ลองวิ่งจริงอะไรก็นิดๆหน่อยๆนะเมื่อมันวิ่งได้แล้ว เอามาฝากเป็นทริคเล็กๆสำหรับบิดวูบหัวทิ่มก็ลองเช็คกันดู <laughs> แต่นมหนูแต่ละคันแต่ละสเปคใช้ไม่เท่ากันเช่นเดียวกันกับหัวฉีดเราจะเอายึดหลักว่าคันนี้ใช้เบอร์นี้แล้วอีกคันนึงจะใช้เบอร์นี้บางทีอาจจะใช้ไม่เหมือนกันอย่าลืมเอาไปลองเรียนรู้ปรับปรุงแล้วก็พัฒนาผมเชื่อว่าทุกคนก็ เก่งได้ครับ